สวัสดีค่ะ JK โนมาแนะนำที่ดินนะคะ พื้นที่ 5 ไร่ 1 งาน 55 ตารางวานะคะ หน้ากว้าง 36 เมตรค่ะ ติดชุมชน ติดถนนดำ800 เมตรนะคะ ใกล้อบต.วัดพริกค่ะ น้ำไฟพร้อมเลยนะคะ ราคาไร่ละ 490,000 บาทค่ะ พร้อมโอน พิกัดอยู่ที่หมู่ที่ 3 ตำบลวัดพริก อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก อยู่เลยส้มตำปูเสื่อไปประมาณ 1 กิโลเมตรนะคะ ราคานี้นะคะยกแปลงด้วยนะคะทุกท่าน ราคาไร่ละ 490,000 บาท เนื้อที่ 5 ไร่ 1 งาน 55 ตารางวานะคะ ท่านใดสนใจมองหาที่ดินพิกัดนี้นะคะ จังหวัดพิษณุโลก สามารถเข้าไปรับชมพื้นที่ดินแปลงจริงกันก่อนได้เลยนะคะ เบอร์ติดต่อเจ้าของอยู่ที่ใต้คลิปนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ JK โนขอลาไปก่อน พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ